สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มาเก็บกระเทียมอีกแล้วค่ะ มาเทียมป่าด้วยกัน มาเก็บกระเทียมป่าด้วยกันนะคะ พี่น้องขึ้นเยอะเลยค่ะ มาด้วยกันค่ะ มาดูค่ะ โอ้เดี๋ยวหาที่เหมาะๆกัน นี่ มาเลยค่ะ ยายอีขอนั่งนะคะ เพราะหลังไม่ดีค่ะ ขอนั่งเก็บนะคะพี่น้องจ๋า โอ้ยสวยมากเลยค่ะเนี่ย โอ้ยสวยค่ะ โอ้ยมีดคมมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ต้นงามๆค่ะพี่น้อง วันนี้ยายอีทเอาตะกร้ามาค่ะ มาดูค่ะ โอ้ยอันนี้โอ้โหน้องเขาก็ เอาใหม่เอากอใหม่นะคะพี่น้องจ๋า ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้โอ้ยตรงนี้ก็ นี่ค่ะโอ้โหงาม ดูค่ะ อวบ มาดูนี่ ป๊าดงามมากเลยค่ะ นี่ ดูค่ะ โอ้โหงาม มาดูค่ะพี่น้องจ๋า ป๊าดแม่บ้าน นี่ ป๊าดงาม งามมากเลยค่ะ ดูค่ะ เอาก่อนนี้แล้วกันเนาะใกล้ๆกันค่ะ โอ้ยสวยเห็นไหม โอ้โหมีดคมมาก นี่ค่ะพี่น้องจ๋า สวยงามค่ะ สวยมากมาดูค่ะนี่ วันนี้เอาดีเนาะเอาตะกร้ามาวันนี้ นี่ค่ะ ครับ พี่น้องอย่าอิจฉานะคะ มาค่ะมาเก็บด้วยกัน นี่ค่ะ โอ้โหมีแต่ดีดูที่ต้นอ่อนๆเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวก็ขึ้นค่ะ นี่ค่ะ
โชว์ลำต้นหน่อยลำต้นใหญ่ไหม
นี่ค่ะ ต้นใหญ่มากค่ะพี่น้องจ๋าเห็นไหม ต้นใหญ่มากดูค่ะอวบๆเดี๋ยวเอาไปผัดน้ำมันหอยนะคะ หรือผัดเองเหมือนกับผักผักบุ้งไฟแดงนะคะ ใช่ไหมคะ ใช่ นี่ค่ะอวบๆค่ะพี่น้อง โอ้ถุงมือยายเอ๊ะไม่ค่อยดี นี่ค่ะ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาไปแช่น้ำ แช่น้ำแล้วล้างเอาล้างสะอาดหมดเลยค่ะ โอ้โห อยู่ติดติดกันนี่ไม่ต้องไปทางไหนเลย <laughs> มีดยายอีคมมากค่ะ
เอาต้นตั้งดิเอาต้นตั้ง
ค่ะ
อ่า
งามมากเลยค่ะพี่น้องจ๋าอวบกำลังกำลังกำลังกินเลยค่ะ
สวยมาก
กำลังกินเลย โอ้มีต่อไม้ โอ้มีแต่ต้นอวบๆพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้ยายอีทจะลองไปแกงอ่อมดูนะคะพี่น้องจ๋า เอาไปแกงอ่อมอีก นี่ค่ะ ดูสิคะงามๆค่ะพี่น้องอวบๆงามๆค่ะ นี่ค่ะ ค่ะโอ้ต้นงามๆ เกาะเดียวตรงนี้จะเต็มตะกร้าแล้วนะคะพี่น้องจ๋าดูค่ะ นี่ค่ะ ถุงมือมันใหญ่กับมือยายอีท สวยมากค่ะ โอ้ยเก่า เดี๋ยวไปทำ
วันนี้อากาศดีเก็บฟินไปเลยนะ
วันนี้อากาศดีเก็บสนุกไปเลยค่ะเดี๋ยวเอาตรงโน้นอีกนิดนึงนะคะ
เก็บฟินมาก
เอาตรงโน้นอีกนิดนึงค่ะ เห็นงามดีค่ะตรงโน้น งามมากเลยค่ะ นี่ โอ้โหงาม ใบไม้เยอะเนาะ งามมากเลยค่ะพี่น้องนี่ ต้นอวบๆค่ะ เอาน้องเขาไว้ก่อนเอาแม่เขาไปก่อน ดูสิคะ อวบไหม <laughs> มีแต่ต้นอวบๆค่ะ อวบๆขาวๆนะ <laughs> ใช่ปะ นี่ ว้ายสวย กอติดๆกันเลยนะคะ นี่ มีดคมมาก มาค่ะพี่น้องจ๋ามาเก็บด้วยกันนะ นี่ จะเต็มตะกร้าแล้วเห็นไหม เดี๋ยวอีกกอสองกอก็พอแล้วนะคะพี่น้องจ๋า เก็บไว้ให้คนอื่นบ้างค่ะ <laughs> โอ้ยงาม
เยอะเต็มป่าเก็บเท่าไหร่ก็ไม่หมด
ก็ไม่หมดค่ะ
เราเก็บไปพอกินเฉยๆ
<laughs> จ้ะ นี่ เดี๋ยวไปทำแกงแกงอ่อมหรือว่า เอาไปผัดเหมือนกับผักบุ้งไฟแดงนะโอ้โหหวานอร่อยค่ะพี่น้องจ๋า หวานอร่อยเนี่ย เดี๋ยวดูสิเอาตรงนี้อีกกอก็พอแล้วมั้งหรือไง นี่ นี่สองอันนี้เนาะ งามงามนี่ อวบอวบ นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่ นี่ค่ะ ตัวใหญ่เลยวันนี้ กอใหญ่มากค่ะนี่ นี่ค่ะ พอกินแล้วเนาะ นึกไง <laughs> วันนี้มากับแม่บ้าน Danmark ค่ะ <laughs> เดี๋ยวข้างหลังนี้ก็ดีนะเนี่ย นี่ค่ะ โอ้ยนี่อวบ ดูที่นี่ยาว นี่ ดูค่ะนี่ เห็นไหมนี่ เห็นไหมคะ โอ้ยสวย เนาะ นี่ เห็นข้างหลังก็จะได้อีก โตใหญ่ๆนะคะพี่น้อง <laughs> ว้ายดูค่ะนี่ ดูต้นนี่ นี่ สวยไหมคะ งามมากเลยค่ะ พอแล้วเนาะ ได้เต็มตะกร้าแล้วค่ะพี่น้องจ๋า นี่ พอแล้วค่ะ
ไหนได้เยอะยังได้
ได้เยอะแล้วค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่ให้มาเก็บ ขอบคุณมากที่จะได้ไปทำกับข้าว กินค่ะ คลิปนี้ก็ช่วย เป็นกำลังใจให้ยายอีทด้วยนะคะ ให้กดไลค์กดแชร์ อืม <laughs> ขอโทษค่ะ กดติดตามด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า มันหนาวค่ะ น้ำน้ำลายไหลเลย ขอบคุณมากค่ะ <laughs>